ตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดังขอโทษค่ะ คุณครูคะถ้าเป็ดอย่างนี้ ก็ได้นะคะตามอายุ บางท่านบอกเป็ดอย่างนี้ หรือถ้าอยากจะลดอายุหน่อยอ้อๆก็เป็ดอย่างนี้ก็ได้นะคะอีกทีอีกทีเป็ดน้อยห้าตัวตอแตตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดัง เป็ดน้อยสี่ตัวกลับมาหน้าชัง เป็ดน้อยสี่ตัวตอแตตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดัง เป็ดน้อยสามตัวกลับมาหน้าชัง เป็ดน้อยสามตัวตอแตตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดัง เป็ดน้อยสองตัวกลับมาหน้าชัง เป็ดน้อยสองตัวตอแตตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดัง เป็ดน้อยหนึ่งตัวกลับมาหน้าชัง เป็ดน้อยหนึ่งตัวเดินตามลำพัง เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน กาบกาบกาบแม่เรียกเสียงดัง ต่อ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 ให้ได้ กลับไหมคะ ตอนแรกมันไม่กลับ และสุดท้ายมันกลับ สุดท้ายเป็ดน้อยห้าตัวกลับมาดีจัง ดีจังค่ะ พอดีวันนี้